ทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้เราสร้างบ้านเสร็จแล้ว วันนี้เราจะทำอะไรดี นี่เรามีกระจกแล้วเราไปหาใส่มาขุดเลาะเลาะเอานะครับ นี่กว่าจะตัดไม้ดูดิ ใช้ไม้เยอะมาก แล้วว่าจะเอาโคมไฟมาติดอยู่นะครับ อันนี้เหมืองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อ้าวไม่ใช่ เออ นั่นแหละ วันนี้เราจะมาทำอะไร ก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาทำทางลงเหมืองนะครับ เดี๋ยวเราเอาของเก็บก่อน เก็บของเก็บของ เราจะลงเหมือง เราจะมาเหมืองเหมืองเหมืองนะครับ ขั้นตอนลงเหมืองเราจะเตรียมอุปกรณ์ไป เอาอุปกรณ์หินแล้วครับ แล้วก็อาหาร โอ้ ไม่ดีกว่า เออ เอาไปเลย แล้วก็ครับ pickaxe สองอัน แล้วก็ลงเหมือง ไม่ต้องลงครับ มันค่ำ มันค่ำแล้ว นอนนอน อ้าว นอน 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 นานมืดจัง นอน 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 โอเค นอนได้แล้ว โอเค เริ่มลงเหมือง เอาเหมืองไว้ตรงไหนดีอะ ไว้ตรงนี้เนาะ นี่ ไว้ตรงนี้ นี่ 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 ไม่ ไว้ตรงนี้ โอเค ทำไมดินเยอะจังเลย แต่ ไม่ได้ท็อต ไม่มี ขุดขุดขุด ขุดไปขุดไป ว้าว ตรงนี้มีเหมือง เออ ใช่ ตรงนี้มีเหมืองครับ แน่นอนเพราะว่าเราได้ยินเสียงแมงมุม นี่ไง เพราะว่ามันน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ถ้ามันมืดก็ขออภัยนะครับ ถ่านเยอะจัง พักพัก ขุดขุดไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เราน่าจะไม่ได้ทำอะไร เพราะว่า ค่าขุดถ่าน แล้วก็มี copper ด้วย ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวปักทัดให้นะครับ โอเค หมด อ่ะ ยังไม่หมด หมดแล้ว เย้ นี่ก็ถ่านอีก โอ้ อันนี้เราปรับตายของไม่ตกนะครับ มีคนบอกว่าอยากให้ผมเล่นฮาร์ดคอร์ ผมไม่เล่นครับ เพราะว่าผมตายบ่อยมาก ฝนตก โอ้ ตกใจหมด โอ้ ตกใจหมดเลย ฝนตก ตกใจหมด แล้วเราขุดอะไรต่อเนี่ย อ๋อ อ้าว เย้ย เดี๋ยวค่อยครับ เพราะว่าคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เก็บนี่ก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ผมรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรต่อ นอนครับ ต้องนอนก่อน โอ้โห ฝนฟ้าคะนอง นอนก่อน โอเค วันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ น่าจะมีแต่ขุดอย่างเดียว งั้นผมว่าเราทำฟาร์มดีกว่า เออ ทำฟาร์ม ทำฟาร์ม ฟาร์มข้าวไง นี่ไง มีเมล็ดอยู่ มีเมล็ดอยู่ นี่ ทำไมเราไม่เอาหมดเลย โอ้ และเข้าถังน้ำ แล้วก็เก็บเหล็ก เดี๋ยวเก็บของก่อน จึ๊บ จึ๊บ ปุ๊บ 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 ทำตัวแรกให้ล่าง ให้ล่าง ให้ว่างที่สุด โอเค อ้าว ถังน้ำหาย โอเค สวัสดีครับ โอ้ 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 มาดิ เอามาดิ มาดิ กินเนื้อซอมบี้ กินเนื้อซอมบี้ ฮ่าฮ่า อ๋อ นึกว่าน้องคิว เราจะทำฟาร์มข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราอัดมา 20 นาทีแล้วเนาะ ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม <laughs> วันนี้เราไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวเราทำฟาร์มข้าวแล้วเราทำเหมืองต่อนะครับ ทำฟาร์มข้าวอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำฟาร์มข้าวให้เสร็จแล้วก็ขุดเหมืองให้เสร็จนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย กดติดตามด้วย กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ผมลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย